ช่วย เพื่อนเราช่วยนายนะ บอนนี่ว้าว fuck โลบอดี้หยุด no โอโอโอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้เราจะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Survive the Killer อีกแล้วนะครับตอนเริ่มจะสุ่มว่าใครจะได้เป็นฆาตกรหนึ่งคน แล้วแล้วก็ไล่ฆ่าทุกคน แล้วผู้เอาตัวรอดก็ต้องรอดรอดจนเวลาหมดกลับมาเล่นอีกเพราะว่าผมอยากเล่น เพราะฉะนั้น โอเค เราไปเล่นกันเถอะ บอนนี่ ว้าว เกิดชั้นสองของบ้านหลังหนึ่งนะเชื่อว่าหมอบจะทำให้เขาไม่เห็นมาแล้วเพื่อน โอ้ fuck โลบอดี้หยุด no โอโอก็ได้ช่วยเราด้วย เรากำลังบาดเจ็บ เรากำลังจะลด
สวัสดีครับ
ติดอะไรอ่ะ เนี่ยผมติดอยู่ในกำแพง แอบอยู่แถวๆทางออกบอกแล้วว่าวิธีนี้น่าจะรอดสิ่งอำนวยความสะดวกไปกันเลย โอ้ก่อนอย่าเพิ่งมานะ เกิดข้างๆนี่โกรธเลยอะเสียงโคตรใกล้เลยอะทางออกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมงั้นผมแอบตู้นี้อะ ใกล้สุดละ หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง โลโอคนแรกเราได้คะแนนมากกว่า หยุดเอาด่านนั้นดิเอาอะคาเดมี่ขอร้องอา ใครโรเซดี้ ไม่มีใคร ฮีโร่กันเถอะดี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 หาทางออกไหมผมไม่รู้ว่าประตูทางออกอยู่ตรงไหน ช่วย เพื่อนเราช่วยนายนะ เพื่อนเรากลับมาช่วยเว้ยฆาตกรอยู่แถวนั้นได้เลย ตายอยู่แถวนั้นอะ โน มาช้าไป ฆาตกรเดี๋ยววิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะเว้ย โอเค ผมรอดแล้วครับ เย้เรามาเปิดดาบที่เรามีโอกาสได้ ได้สองอันนี้ มา มีความสุขในละแวกบ้าน โอ้แมนดี้แล้ว คราวนี้เธอเป็นคุณยาย อาจจะมาที่นี่ในไม่ช้า ผมอยู่ในบ้านหลังหนึ่งมีดมีดมีดได้อยู่ มีดได้อยู่ มีดโกนหนวด โกนหนวดตรงไหน ที่ขุด ปิกซี่ อันนี้ผมไม่เจอใครเลยเว้ย เคนว่าอยู่เล่นยืนอยู่สามคนก้อนอยู่ไหน แรนนี่
อันนี้งูนี่มันจะอม
โอ้ วิ่งไวจังวะ เอออะคาเดมี่นะไอ้น่ากลัว หยุดเลือกด่านรถไฟ <gasps> เย้ โอ้ผมเป็นยายแกนนี่ ยายสปีดมาแล้วไอ้นี่แก แก คนที่ฆ่าฉันตายได้แล้ว ตัวหนึ่งไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม โอ้ในที่สุด มานี่เลย ตัวดี เรียบร้อย มานี่ ฆ่าได้คนหนึ่งภูมิใจมากเอาล่ะคลิปนี้เป็นยังไงบ้าง ขอให้ชอบขอเอ่อถ้าไม่ชอบก็ปิดไปเลยงั้นก็เอ่อ ผมจะสวัสดีครับแล้วนะครับเอ่อสวัสดีครับ
I won't give it up fight in my life. 'Cause my life is living for love. I won't give it up fight in my life.